3 เหตุผลที่ควรต้องมีประกัน สวัสดีครับจอย
สวัสดีค่ะพี่ต๊อบ
วันก่อนนะพี่ต๊อบมาคุยกับเพื่อน เขาถามพี่ว่าประกันเนี่ยสำคัญไหมจำเป็นหรือเปล่าที่เราต้องมีอะครับจอย
จริงๆแล้วนะคะประกันเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินเลยนะคะเพราะตั้งแต่เราเรียนจบทำงานมีครอบครัวหลายครั้งที่เรามักให้ความสนใจกับการสร้างฐานะที่มั่นคงทั้งเรื่องการงานการเงินแต่บางครั้งเราก็ลืมเรื่องของการ protection หรือว่าการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตเราไปค่ะสมมุตินะคะว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราซึ่งเราไม่สามารถจะทำงานเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิมคนข้างหลังเราก็จะลำบากค่ะแต่ประกันนะคะจะเข้ามาช่วยรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้แทนเราค่ะพี่ต๊อบโดยนะคะ3เหตุผลที่ควรต้องมีประกันจอยสรุปออกมาดังนี้ค่ะ เหตุผลที่1นะคะประกันค่ะให้เรื่องของความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นคุ้มครองชีวิตค่ารักษาพยาบาลเช่นการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าบางคนค่ะอาจจะเลือกทำประกันสุขภาพเพิ่มเติมสำหรับโรคร้ายแรงเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างแพงค่ะพี่ต๊อบ เหตุผลที่2นะคะประกันบางประเภทส่งเสริมการออมและการลงทุนค่ะเช่นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์บางคนก็อาจจะเก็บออมเงินก้อนเอาไว้เป็นทุนให้กับลูกหลานประกันชีวิตแบบบำนาญถือเป็นเครื่องมือการออมเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณที่สำคัญหรือประกันชีวิตควบการลงทุนที่เรามักเรียกกันว่า Unit Link นะคะก็จะได้ทั้งเรื่องของความคุ้มครองและก็ผลตอบแทนด้วยค่ะ เหตุผลที่3นะคะเบี้ยประกันเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ค่ะสำหรับรายละเอียดเงื่อนไขเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถศึกษาได้ดังภาพเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการวางแผนประกันนะคะเราอาจจะเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเราก่อนค่ะเช่นถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะมีสวัสดิการประกันกลุ่มของบริษัทที่ทำงานเนี่ยเราอาจจะเข้าไปดูความคุ้มครองก่อนค่ะที่ได้รับเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่เพียงพอก็อาจจะต้องทำเพิ่มเช่นประกันชีวิตเนี่ยทุนประกันเพียงพอไหมหรือว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีประกันมาช่วยป้องกันความเสี่ยงแล้วหรือยังเพราะถ้าพวกเขามีความเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะจากนั้นเราก็มาดูเรื่องของการออมและก็การลงทุนทั้งในส่วนของประกันสะสมทรัพย์ประกันแบบบำนาญหรือบางคนอาจจะวางแผนทำประกันเพื่อส่งต่อมรดกก็ได้ค่ะ
ประกันภัยนี่สำคัญมากเลยนะครับจอย งั้นพี่ต๊อบสรุปที่เราคุยกันในหัวข้อ 3 เหตุผลที่ควรต้องมีประกันดังนี้แล้วกันนะครับ 1. ในเรื่องความคุ้มครองทั้งชีวิตและสุขภาพ 2. ส่งเสริมการออมและการลงทุน 3. เบี้ยประกันสามารถนำมาลดหย่อนภาษี ฟังแบบนี้แล้วนะครับ นอกจากพี่จะเอาไปเล่าให้เพื่อนที่ถามฟังแล้วเนี่ย พี่ต้องลองเอาไปวางแผนประกันภัยสำหรับตัวพี่เองบ้างแล้วล่ะครับจอย วันนี้หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ผมและน้องจอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ